ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโค้ดทวิตเตอร์กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวให้มันทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในเว็บไซต์ Smm-kata ดอท คอม กันเนาะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์มาให้ ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือจะเข้าไปทำตามมันได้เลยอ่ะแล้วก็เราได้เข้ามากันแล้วที่ตรงเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามาก็อาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตัวด้านนี้ไปได้เลย อ่ะได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่ในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้ หรือว่าจะสมัครผ่านอีกรูปแบบหนึงก็คือการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่เรามีกันอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกทำการสมัครไปได้ หรือถ้าหากใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้ว หรือว่าได้ทำการสมัครกันไปอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อเข้าใช้งานตามบัญชีที่เราได้เคยเคยสมัครกันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะอ่ะก็ก่อนให้เราได้เข้ามาที่ในเว็บไซต์ Smm-kata ดอท คอม ในเว็บไซต์หน้าต่างออกเป็นอย่างนี้ มีหมวดหมู่และบริการให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเลือกใช้งานกันได้หรือเข้ามาทำการกันได้อ่าหรือว่าจะมียอดเงินที่เหลือส่วนประมาณนี้ให้กับเราสามารถที่จะไปทำการหรือว่าทำอะไรถึงส่วนต่างๆด้านนี้ไปได้ด้วยเนาะหรือหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานก็อาจจะไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้หรือว่าอาจจะไม่ได้เติมเงินกันไว้หรือว่ายอดเงินไม่เพียงพอหรือว่ายังไง ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้ก็ไปได้ที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแค่ได้กดเข้ามาแล้วที่ส่วนหน้าต่างการเติมเงินที่หน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเข้ามาเติมเงินกันได้แต่แถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่เพียงได้กดเข้ามาแล้วแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาจะมีช่องทางให้กับเราได้เลือกที่จะเติมเงินกันสามช่องทางแบบนี้เราก็เลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินแต่ง่ายๆก็จะเป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่เติมเงินไปแล้วหรือว่ามียอดเงินอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดกลับมาก็ที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างอะไรของเขาก็จะก็จะมีให้เราได้เลือกหมวดหมู่บริการแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่บริการกันได้เลยเนาะอ่ะแล้วกดกันไปก่อนเลยที่หมวดหมู่นะคะนี่เราก็จะเลื่อนหาดูในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มอ่ะยอดไลค์ของในทวิตเตอร์เราก็เลื่อนหาดูได้อยู่แถวๆนี้เลยก็ได้อยู่ตรงนี้เลยให้เราได้กดลงไป อ่ะและพอเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้เราก็เลือกบริการบริการก็ได้มีแบบนี้เราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยก็ให้กดกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้เลือกกันได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้เราได้กดกลับมาที่ในตัวของผู้ทวิตเตอร์เราเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์เนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์มาอ่ะแล้วก็ได้ลิงก์ของผู้ทวิตเตอร์เรากันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มกันไปได้เลย อ่ะแล้วได้แต่จำนวนแล้วก็จำนวนนะแบบนี้ทีนี้ให้เราได้สู่สั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วได้กดสั่งซื้อไปแล้วในคำสั่งซื้อของเราเขาก็จะมีระบบเป็นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้แบบนี้แสดงในคำสั่งซื้อก็ยังสามารถที่จะเช็คดูยอดด้วยสถานะกันได้ด้วยเพียงแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ได้คำว่าประวัติการสั่งซื้อ อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามาแล้วที่ในส่วนหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อที่หน้าต่างด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างในการแจ้งบอกยอดสถานะให้เราได้ดูกันได้แบบนี้เลย อย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการกันไปเมื่อกี้เนาะเป็นการเพิ่มยอด ไลค์หรือยอดใจของในโปรทวิตเตอร์เขาก็แจ้งบอกกันมาว่าเราดำเนินการเราก็รอตามที่เขาได้แจ้งบอกกันไปก่อนเลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อน หรือถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาทำตามไปแล้วอ่ะแล้วอาจกำลังใช้งานกันอยู่เกิดมีปัญหาหรือขัดข้องว่ายังไง ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างด้านนี้กันไปได้ที่คำว่าตั๋ว อ่ะแค่เพียงได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนของตัวที่หน้าต่างตรงนี้เขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราสามารถที่จะเข้ามา แล้วก็มาทำการแก้หรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆแค่ได้กดเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาพิมพ์หัวข้อและข้อความไว้ตรงด้านนี้กันไปพอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วเราก็กดส่งตัวทีนี้ง่ายก็จะเป็นการแจ้งปัญหาและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว หรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาทำตามกันแล้วอ่ะอาจจะ ได้ใช้งานกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไง แต่ว่าเกิดสนใจจะลองแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขาเข้ามาใช้งานไปตามดู แล้วก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนของเรากันได้ง่ายแค่เพียงเราได้กดที่ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนตรงหน้านี้เราก็จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักของเราให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามได้แบบง่ายแค่เพียงได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างตรงหน้านี้แล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนและคนรู้จักของเรา แล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อจะง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ของเราตามมาได้แบบง่ายกันได้เลย หรือว่าถ้าใครที่ได้ใช้งานไปแล้วอยากจะได้เช็คตัวยอดกันแล้วว่ายอดขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไง เราก็ลองย้อนกลับมาดูในส่วนของโพสต์เรากันดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ยอดไลค์หรือยอดใจที่เราสั่งไปกันไปว่าขึ้นมาหรือยัง อ่าก็ของเรื่องมีที่สี่เราจะลองนี้หน้าจอเช็คกันดูดีกว่าแล้วเขาขึ้นมาให้เราหรือยัง อ่าและตอนนี้เลยเนาะหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็ต้องรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวโพสต์ทวิตเตอร์เราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะแล้วเพิ่มขึ้นมาจนใกล้จะเสร็จแล้วนะก็จากของเดิมอยู่ที่สี่เอ้ยมีอยู่ที่สี่ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบแปดแบบนี้แล้วอ่ะต่อไปกันตอนในการทำง่ายๆแบบนี้ด้วยเผื่อใครดูกับแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตาม ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้าไปทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย ถ้าใครสนใจอยากที่จะเข้ามาใช้งานและเข้ามาทำตามก็เข้ามากันได้เลยนอกจากในตัวเว็บไซต์จริงๆเว็บไซต์มาให้อยู่แล้ว เพื่ออยากจะเพิ่มยอดไลค์ให้มีพื้นฐานการไลค์ที่ดีขึ้นของในตัวโพสต์หรืออยากได้มีการมองเห็นของโพสต์อะไรยังไงก็เข้ามาใช้งานกันได้เนาะหรือถ้าใช้งานทำไปแล้วเกิดมีปัญหาก็ยังสามารถที่จะแจ้งติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันด้วยตามที่เราได้สอนไป แล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้เราก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วด้วยเนาะหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปไม่ต้องขออภัยกันด้วยหรือถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนได้ดูไปแล้วก็เข้าใจได้ดูถึงสิ่งเหล่านี้สำหรับในวันนี้ก็ไม่เป็นไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ